สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย สังกัดอาชีวศึกษากรุงเทพ สถานศึกษาขนาดกลาง
ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน องค์การมาตรฐานดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ตอนที่หนึ่ง สภาพทั่วไปและการบริหารองค์การ
สำหรับการประเมินในครั้งนี้นะคะ ท่านคณะกรรมการอาจจะไม่ได้เห็นสภาพจริงของสำนักงานองค์การของพวกเรา วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาไปรับชมห้องสำนักงานองค์การของพวกเรา
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ ห้องสำนักงานองค์การวิชาชีพของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่ง อาคารหนึ่ง ซึ่งจะอยู่ติดกับห้องงานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษาค่ะ
ซึ่งทำเลนี้นะครับเป็นทำเลที่เหมาะสมที่จะให้นักเรียนนักศึกษานะครับได้มาติดต่อประสานงานกับงานกิจกรรม และองค์การวิชาชีพของเรานั่นเองครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าห้องสำนักงานองค์การวิชาชีพของเราแล้วค่ะ
สำนักงานองค์การของเรานะครับมีขนาดกว้าง แปดจุดสี่ เมตร ยาว แปดจุดแปด เมตร รวมพื้นที่ทั้งสิ้น เจ็ดสิบสามจุดเก้าสอง ตารางเมตร ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยเป็นจำนวนมาก ทำให้สะดวกในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การประชุมและการจัดเตรียมงานต่างๆ ครับ
ในส่วนของเอกลักษณ์ขององค์การมีองค์ประกอบครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นป้ายชื่อองค์การที่มีขนาดกว้าง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร และมีขนาดยาว สี่ร้อยสิบ เซนติเมตรค่ะ มีธงองค์การที่เป็นสีเดียวกับธงสถานศึกษา ซึ่งเป็นสีฟ้าขาวค่ะ และมีขนาดและรูปแบบตามเกณฑ์ ค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นป้ายคำปฏิญาณและคติพจน์ขององค์การค่ะ และส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นป้ายคำขวัญภาษาไทยและสโลแกนภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นตู้เก็บเครื่องแบบคณะกรรมการดำเนินงาน หรือที่เรียกว่าสูตรของพวกเรานั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีครบทุกตำแหน่งแล้วก็ทุกคนเลยค่ะ และห้องสำนักงานองค์การของเรานะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ครบถ้วน ติดตั้งไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องค่ะ
และในการจัดสำนักงานของเรานะครับ ประกอบไปด้วยโต๊ะเก้าอี้ตามตำแหน่งนะครับ และตอนนี้นะครับเพื่อนของเรานะครับได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะประชุมนะครับที่ใช้ประชุมในการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ รวมไปถึงฝั่งนี้นะครับจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้งานนะครับ จะมีคอมพิวเตอร์เครื่องปริ้นไว้ทำงานต่างๆนะครับ แล้วก็มีโทรศัพท์ไว้ติดต่อประสานงานภายในวิทยาลัยด้วยครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นแฟ้มเอกสารต่างๆ ที่มีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์สำนักงานนะครับที่ใช้ในการปฏิบัติงานต่างๆ อีกด้วยครับ อีกทั้งยังมีเวรทำความสะอาด และเวรทำกิจกรรมต่างๆ อีกด้วยครับ ในส่วนของแผนภูมิ ตาราง และสถิติต่างๆ ประกอบด้วย แผนภูมิคณะกรรมการบริหารองค์การ คณะกรรมการดำเนินงาน สถิติการจัดสรรงบประมาณกิจกรรมชมรม ตารางปฏิทินการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วยข้อมูลผู้รับผิดชอบ วันที่จัดงาน สถานที่จัดงาน และสุดท้ายนะครับ จะเป็นจำนวนสมาชิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งรวมทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด คนครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะพี่นายกองค์การคนเก่งของพวกเราและครูที่ปรึกษา ก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ ดิฉัน นางสาวสายธารดอกทอง ดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันนางสาววัชรินทร์มีชนะ ดำรงตำแหน่งครูที่ปรึกษาองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัยค่ะ
ตอนที่ สอง การพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีคนเก่งและมีความสุข หนึ่ง กิจกรรมการพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีและมีความสุข ประกอบด้วยแผนพัฒนา ห้า แผนคือ แผนเสริมสร้างบุคลิกภาพและความรับผิดชอบต่อสังคม ประกอบด้วย โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษา การเลือกตั้งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา รุ่นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินงานโดยคณะกรรมการอวท โครงการสัมมนาการจัดทำแผนงานโครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตรของชมรม ดำเนินงานโดยคณะกรรมการอวท แผนพัฒนาเสริมสร้างสุขภาพกีฬาและนันทนาการประกอบด้วย โครงการแข่งขันกีฬาสีภายใน อินทราชัยเกม ดำเนินงานโดยคณะกรรมการอวท โครงการส่งเสริมกิจกรรม To be Number One ในสถานศึกษา ดำเนินงานโดยชมรม To be Number One แผนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมประกอบด้วย โครงการเสริมสร้างคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินงานโดยชมรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โครงการปันรักแบ่งสุข ดำเนินงานโดยชมรมวิชาชีพการบัญชี แผนส่งเสริมศาสนาศิลปวัฒนธรรมประกอบด้วย โครงการสืบสานประเพณีไทย แห่เทียนจำนำพรรษา ดำเนินงานโดยคณะกรรมการอวท โครงการพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำเนินงานโดยคณะกรรมการอวท แผนส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประกอบด้วย โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดำเนินงานโดยชมรมลูกเสือเนตรนารีวิสามัญ โครงการภูมิทัศน์ดีบัญชีร่วมใจ ดำเนินงานโดยชมรมวิชาชีพการบัญชี สอง กิจกรรมการพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนเก่งและมีความสุข ประกอบด้วยแผนพัฒนา ห้า แผนคือ แผนพัฒนามาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ ประกอบด้วย โครงการประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย และการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะพื้นฐานระดับสถานศึกษาครั้งที่ ยี่สิบห้า ดำเนินงานโดยคณะกรรมการอวท โครงการพัฒนาทักษะวิชาชีพด้านคอมพิวเตอร์ธุรกิจดำเนินงานโดยชมรมวิชาชีพคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนพัฒนาส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ประกอบด้วย โครงการการประกวดหนังสั้นหัวข้อพรบคอมพิวเตอร์ดำเนินงานโดยชมรมวิชาชีพคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โครงการสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมลูกเสือเนตรวิสามัญดำเนินงานโดยชมรมลูกเสือเนตรนารีวิสามัญ แผนส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการประกอบด้วย โครงการอบรมเทคนิคการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ดำเนินงานโดยชมรมวิชาชีพคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โครงการไกด์ออนไลน์เสริมสร้างทักษะวิชาชีพมัคคุเทศก์ดำเนินงานโดยชมรมวิชาชีพอุตสาหกรรมท่องเที่ยว แผนพัฒนาความรู้และความสามารถทางวิชาการประกอบด้วย โครงการอบรมภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยว Chinese for Tourism ดำเนินงานโดยชมรมวิชาชีพอุตสาหกรรมท่องเที่ยว โครงการอบรมนักบัญชีกับเทคโนโลยีสารสนเทศในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ดำเนินงานโดยชมรมวิชาชีพการบัญชี แผนพัฒนานักศึกษาให้มีมาตรฐานสู่สากลประกอบด้วย โครงการอบรมภาษาจีนในงานโลจิสติกส์และซัพพลายเชน ดำเนินงานโดยชมรมวิชาชีพการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน โครงการอาเซียนอีซี่ดำเนินงานโดยชมรมวิชาชีพอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ตอนที่ สาม คุณภาพการดำเนินกิจกรรม ส่วนที่ หนึ่ง การเข้าร่วมกิจกรรมตามแผนงานโครงการขององค์การประกอบด้วยระดับจังหวัด มีการเข้าร่วมทั้งสิ้น หก กิจกรรม ระดับภาคมีการเข้าร่วมทั้งสิ้น ห้า กิจกรรม ระดับชาติมีการเข้าร่วมทั้งสิ้น ห้า กิจกรรม และร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภายนอกสถานศึกษา มีการเข้าร่วมทั้งสิ้น หก กิจกรรม ส่วนที่ สอง รางวัลที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมตามแผนงาน หนึ่ง รางวัลที่ได้รับระดับจังหวัดรวม หก รางวัล รางวัลชนะเลิศทักษะการจัดทำและเสนอขายรายการนำเที่ยวระดับปวส รางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะ The Marketing Challenge รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันทักษะวิชาการใช้คอมพิวเตอร์ในงานบัญชีระดับปวช รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันทักษะวิชาโปรแกรมสำเร็จรูปเพื่องานบัญชีระดับปวส รางวัลชนะเลิศอันดับสอง การประกวดมารยาทไทย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดองค์ความรู้การนำเสนอผลงานวิจัยนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ภาคภาษาอังกฤษ Two Way Cleanser Spray สอง รางวัลที่ได้รับระดับภาครวม หก รางวัลได้แก่ รางวัลชนะเลิศองค์การมาตรฐานดีเด่นสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับภาคประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศการประกวดสาธิตเป็นภาษาอังกฤษ Demonstration Contest รางวัลชนะเลิศทักษะการจัดทำและเสนอขายรายการนำเที่ยวระดับปวส รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันทักษะ The Marketing Challenge รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการประกวดสุนทรพจน์ภาษาไทย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามระดับเหรียญทอง การประกวดองค์ความรู้การนำเสนอผลงานวิจัยนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ภาคภาษาอังกฤษ ผลงาน Two Way Cleanser Spray สาม รางวัลที่ได้รับระดับชาติรวม สาม รางวัลได้แก่ รางวัลชนะเลิศการประกวดสุนทรพจน์ภาษาไทย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม องค์การมาตรฐานดีเด่น สถานศึกษาขนาดกลาง ระดับชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชมเชยระดับเหรียญเงิน การประกวดองค์ความรู้การนำเสนอผลงานวิจัย นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ภาคภาษาอังกฤษ Two Way Cleanser Spray สี่ รางวัลที่ได้รับจากหน่วยงานภายนอก รวม หก รางวัลได้แก่ รางวัลชนะเลิศการประกวดเต้น บี เอส ยู Dancing Contest รางวัลชนะเลิศตอบปัญหาทางคณิตศาสตร์พื้นฐาน รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ประกวดกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดเต้น บี เอส ยู Dancing Contest รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันฟุตซอลรุ่นประชาชนทั่วไปชาย ส่วนที่ สี่ กิจกรรมตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ได้คัดเลือกโครงการตามนโยบายด้านการส่งเสริมกิจกรรม To be Number One ในสถานศึกษา ได้แก่โครงการ ไอ ซี ซี Museum Contest and Happy New Year สองพันยี่สิบสอง ดำเนินงานโดยชมรมวิชาชีพคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เป็นโครงการที่ต่อยอดจากโครงการเดิม จัดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกอบด้วยกิจกรรมการประกวดวงดนตรีคอนเสิร์ต กิจกรรมเลี้ยงสังสรรค์ รับประทานอาหาร และจับฉลากของขวัญ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารครู บุคลากร และหน่วยงานภายนอกต่างๆ อีกทั้งยังมีการนำรายได้จากการจำหน่ายพวงมาลัยดอกไม้ และรับเงินบริจาคเพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์บริจาคให้กับมูลนิธิเด็กกำพร้าอีกด้วย ส่วนที่ ห้า ชมรมวิชาชีพดีเด่น มีกระบวนการในการประเมินเพื่อคัดเลือกชมรมวิชาชีพดีเด่นและดำเนินการตามแบบอวท ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ผลการคัดเลือกได้แก่ชมรมวิชาชีพอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ซึ่งมีสถานภาพการดำเนินงานชมรมครบถ้วน มีการดำเนินงานกิจกรรมโครงการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สี่ โครงการคือ หนึ่ง โครงการ English for Museum สอง โครงการอบรมภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยว Chinese for Museum สาม โครงการฝึกประสบการณ์ด้านอาชีพการเป็นมัคคุเทศก์นอกสถานที่ สี่ โครงการท่องเที่ยวสานฝันปันรักให้น้อง โดยมีผลงานรางวัลดีเด่นได้แก่รางวัลชนะเลิศการแข่งขันทักษะการจัดทำและเสนอขายรายการนำเที่ยวระดับ ปวส ระดับภาค และรางวัลชมเชยระดับเหรียญเงิน การประกวดองค์ความรู้การนำเสนอผลงานวิจัย นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ภาคภาษาอังกฤษ ผลงาน Two Way Cleanser Spray ระดับชาติค่ะ
จากผลการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ คณะกรรมการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย มีการทำงานอย่างเป็นระบบ จัดทำเอกสารเป็นรูปเล่ม ครบถ้วนตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษา มีคุณภาพ เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ดังคำขวัญขององค์การที่ว่า เรียนเพื่อรู้ สู่ปฏิบัติ มีสมรรถนะ อาชีวบริการ สร้างมาตรฐานชีวิต เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ยึดมั่นหลักพอเพียง เคียงสังคมสมดุลสู่ทุกรุ่นที่ยั่งยืน